โอเค วันนี้เราจะไป โอ้ กล้องมันอยู่ตรงนี้เนาะ งานกาชาดนะ ตอนนี้รีบมาก อันนี้กล้องใหม่ iPhone ปกติซิมจะถ่ายจากกล้อง DJI แต่วันนี้เราถ่ายมาจาก iPhone เราชอบมองตรงเนี้ย แต่กล้องมันอยู่ตรงเนี้ย ทาก่อนแป๊บนึง โอเค ไว้ โอเค ได้แล้วเนาะ ไปกันเลย กระเป๋าเราเสร็จแล้วเนาะ มีกระเป๋า มีอะไร วันนี้จะไปรายงานตัว 90 วันด้วย ของ MOU แรงงานต่างด้าว เสร็จแล้วเราก็จะไปเดินงานกาชาดนะ ปุ๊บ ชุบ บ๊ายบาย ไปเจอกันที่งานกาชาดเลยแล้วกันเด้อ เราจะต้องข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะ ในวันนี้วันอะไร วันศุกร์ เดินเข้าไปก่อนนะ โอ้ย ถึงแล้วนะทุกคน แต่ว่าตอนแรกนะ ซิมนั้นหลงทาง ซิมไปลงอยู่ที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาติใช่ไหม แต่ว่ามันจะต้องลงที่ชานชาลาแดง ซึ่งเราลงผิด เลยนั่งรอตรงนั้นอยู่ประมาณ 20 นาที ขณะนี้เป็นเวลา 4 โมง แดดไม่ค่อยร้อน แต่ว่าคนเยอะนะ ตอนนี้เรากำลังจะทำการเดินเข้าไป เดี๋ยวถ่ายให้ดู เยอะ ตอนนี้กล้องซิมอะซูมไม่ได้ กล้อง DJI บางครั้งมันก็ซูมได้ แต่บางครั้งมันก็ซูมบ่ได้ ราคาไม่แพงนะทุกคน ตอนแรกซิมคิด ว่ามันต้องราคาแพงแน่ๆ
ขอบคุณค่ะ เอ้า กรี๊ดกร๊าดอีกแล้ว กรี๊ดกร๊าดอีกแล้ว รางวัลพิเศษออกอีกแล้ว รางวัลพิเศษออกอีกแล้ว
พี่เทน นี่คืออะไร
ครับ
ถือว่าเหมาะสมเลยนะ
เฮ้ย โชคดีมาก
สวยนะ
เหมือนเลือกไว้เลยอะ
วันลิฟต์ไปด้วยนะ ใช่ครับ รับไปเลยครับผม 3 ใบ 100 บาทครับ สะดวกสแกนก็สแกนได้ครับ ใครมีเงิน
ซิมเริ่มหิวข้าวแล้ว แต่ว่าตอนนี้ซิมกำลังตามหาบูธ บูธที่เขาบอกว่ามันมีคนลาวมาขายด้วย เราก็เลยอยากไปดูว่ามันเป็นยังไง ถ้าอากาศร้อนก็คือร้อนอยู่ มีทุกอย่างเลยมาขายที่นี่ สุดหรือยังเนี่ย น่าจะสุดแล้ว เดี๋ยวเดินต่ออีกนิดนึง มันอาจจะมีอยู่นู่น หน้าเริ่มมันเหนื่อยละ ซิมลืมเอาขาตั้งกล้องมาด้วยเลยอะ
7 ก็ใส่ 37 อย่าไปปนกับ 39 นะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะ
ขอเวลานั่งพักก่อน
วันนี้นะคะ ลูกค้าที่มาเดินในงานกาชาด คุณแวะเข้ามาก่อนเลยค่ะ ราคาพิเศษนะคะ รองเท้าผ้าใบจัดโปรค่ะ ราคาพิเศษ ให้ลูกค้าได้มารับนะคะ สินค้ารองเท้าผ้าใบที่มีคุณภาพกันค่ะ ใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่ เดินมาได้เลยค่ะ แวะเข้ามาดูสินค้ารองเท้าผ้าใบกันก่อน
เราแวะมาดูรองเท้าก่อนนะ
50 บาท ราคาเดียว
รองเท้าซิมอะที่ใส่อยู่แตกแล้ว มันแตก
ค่ะ ผ้าใบของเราใส่ได้กับเสื้อผ้าทุกลุคทุกแบบเลย ตอนนี้นะคะแคชเชียร์แถวยังไม่ยาวค่ะ ลูกค้าสามารถไปจ่ายเงินชำระเงินได้เลยนะคะ รองเท้าแตะ 200 บาท
เราก็เลยว่าจะมาดูคู่ใหม่สักหน่อย
นะคะ ใครที่สนใจอยากจะได้รองเท้าแตะวันนี้ ราคาป้าย 499 599 เหลือเพียงแค่
ไม่รู้ว่าจะเอาคู่ไหนนะ
200 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าแวะเข้ามาก่อน สินค้ารองเท้าผ้าใบของเราค่ะ วันนี้มาจัดโปรลด 70-80% อยากให้คุณลูกค้าได้มารับในส่วนของโปรโมชั่นดีๆกันนะคะ ใครที่สนใจวันนี้มีคุณภาพ คุณขาเดินเข้ามาเลยค่ะ 450 บาทราคาเดียว แล้วก็ถ้าคุณชอบใส่ผ้าใบนะคะ ไม่ควรมีคู่เดียวจ้ะนะคะ ซื้อไปเลยค่ะ สองคู่สามคู่ เพราะว่าวันนี้จัดโปรลดนะคะ เหลือหลักร้อย 450 บาทราคาเดียวเท่านั้น
สรุปเอาคู่นี้นะ
ผ้าใบของเราจะกลับบ้านกับคุณได้ ก็ต่อเมื่อใส่ถุงสีแดงที่แคชเชียร์เท่านั้น ลูกค้าไม่ใส่ถุงเองกลับบ้านนะคะ วันนี้ใครที่สนใจค่ะแวะเข้ามาก่อน
เราจะ ใส่ไปเลยนะ เพราะว่ารองเท้าอันนั้นน่ะมันแตกแล้วมันก็กัดเท้าเรา
ด้านในได้เลยนะคะ ลองได้สวมได้
เราจะใส่คู่ใหม่ไปเลย
แล้วก็ทุกรุ่นทุกแบบที่ลูกค้าเห็นนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดด้วย
จ่ายตังค์ก่อนนะ
อยากให้คุณลูกค้าได้มารับโปรดีๆ กัน อยากให้คุณลูกค้าได้มาใส่รองเท้าผ้าใบที่มีคุณภาพ
ได้แล้ว และเราก็เสียตังค์ 450 บาท และตอนนี้รู้สึกหิวมาก เดี๋ยวเราจะไปหาของกินก่อนนะ เอ้า ทำไม เมื่อกี้กดแล้วไม่ลืมถ่ายนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถาม อุ้ย มีแต่ตัวงามๆ สบายดี
สบายดี
<laughs> ถ่ายคลิปนำได้บ่?
ໄດ້ລູກ ໄດ້ ໄດ້.
ໂດຍ ມີແຕ່ສິ່ງງາມໆ.
ສອງມື້ສຸດທ້າຍແລ້ວມາ
ສອງມື້ສຸດທ້າຍ ມາຕັ້ງແຕ່ມື້ທຳອິດບໍ່ແມ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ສະພາກາຊາດລາວເຮົາເດີ.
ໂດຍ ເຫັນມາຈາກຕິກຕັອກ. ໂອ້ ແລ້ວກໍມີກາເຟແບບລາວໆນຳນະທຸກຄົນ. ຊິມໄດ້ບໍ່? เดี๋ยว มีพี่ๆ คนไทยมาชิมกาแฟด้วยนะทุกคน เดี๋ยวลองชิม ขอดื่มกาแฟก่อนนะ
ชาไหมคะ
นิดนึง
ชาที่ตักยังไงครับ
ชิมชาไหมคะ
กาแฟ
อันนี้จะเป็นชาตัวนี้
เดี๋ยวซื้อไปฝากเจ้านาย
แต่ตัวนี้ อันนี้จะเป็นยอดบนสุด แต่ตัวนี้จะ
<laughs> ອັນນີ້ຂໍຊິມນຳໄດ້ບໍ່ເຈົ້າ?
ໄດ້
ອ່ະ ຍັງບໍ່ໝົດເລີຍ.
ເອົາເບິດ ກິນເບິດລະ.
ຖາມແມ່ແດ່ວ່າແມ່ເປັນຄົນແຂວງໃດ?
ແມ່ເປັນຄົນສະຫວັນນະເຂດ.
ເອົ້າ
ມາຢູ່ວຽງ.
ອໍ ຂ້ອຍເປັນຄົນສະຫວັນນະເຂດ. ໂດຍ
ແມ່ຢູ່ເມືອງ
ຕື່ນເຕັ້ນ. ອໍ ປົກກະຕິແລ້ວເຮົາຈັດບູດອອກຕ່າງປະເທດແບບນີ້ດຸບໍ່ແມ່?
ດຸ ແມ່ເປັນຄົນຈັດບູດແດ່.
ອໍ
ໄປຢູ່ຈີນ.
ໂອ້
ຫວຽດນາມ.
ໂອ້ ໄທ. ຂາຍດີສຸດຄືສິນຄ້າອັນພວກນີ້ແມ່ນບໍ່ແມ່?
ສິນຄ້າສ່ວນຫຼາຍກະໄດ້ຂາຍດີທຸກຢ່າງຢູ່. ເພາະວ່າໄດ້ການຕອບຮັບຈາກຊາວໄທເປັນຢ່າງດີຢູ່ລູກ.
ໂອ້ ຄົນໄທຊື້ຫຼາຍຢູ່ບໍ່ນີ້?
ກາເຟກະຕອບຮັບດີ ແມ່ນ ເພິ່ນສະໜັບສະໜູນກາຊາດ.
ອໍ
ສະພາກາແດງແຫ່ງຊາດລາວ.
ທຸກຄົນ ສ່ວນຫຼາຍແລ້ວລູກຄ້າຄົນໄທກໍມາຊື້ຫຼາຍນະ. ຄົນໄທສະໜັບສະໜູນ ແລະ ມັກຜ້າສິ້ນຄົນລາວເຮົາ. ດີໃຈ ດີໃຈ. ດຽວລອງເອົາກາເຟດີກວ່າ. ດີໃຈແຮງ ດີໃຈແຮງ ເອົາກາເຟ ເອົາກາເຟ ເພາະວ່າຜ້າສິ້ນງາມແຮງ.
ກາເຟຍອດຊາ. ເອື້ອຍ ເອື້ອຍຄົນຂາຍ ນ້ອງສົນໃຈກາເຟ. ກາເຟນີ້ຖົງເທົ່າໃດ?
ໂຕນີ້ 750.
ໂຕນີ້ບໍ? ບໍ່ມີຖົງທີ່ລາຄາບໍ່ແຮງປານນີ້ແຫຼະຫວາ?
ໂຕເປັນ 2 in 1.
2 in 1.
3 in 1 ຕົວນັ້ນຈະຖືກ 150.
ອັນນີ້ບໍ? ໂດຍ. ແຕ່ວ່າຖ້າເປັນກາເຟທີ່ແບບຂຶ້ນຄົນລາວເຮົາດັງໆ ມັກດື່ມ ແບບວ່າສົ່ງອອກ ກໍເປັນພວກນີ້ແມ່ນບໍເອື້ອຍ?
ແມ່ນໆ ອັນນີ້ຈະແມ່ນໝົດເລີຍ.
ໂອ້
ກາເຟດາວ ກາເຟ
ອັນນີ້ກາເຟດາວຫວາ?
ກາເຟດາວແມ່ນອັນນີ້ ອັນນີ້ຈະແມ່ນເປັນກາເຟສີນົກ.
ເຮົາຊົງແບບໃສ່ເຄື່ອງບົດແລ້ວກະ
ມັນຈະມີເປັນເມັດ ແລ້ວກໍຈະມີເປັນ
ແຄບຊູນບໍ່ມີບໍເອື້ອຍ?
ບໍ່ມີແຄບຊູນເຈົ້າ.
ໂອ້ ມີ
ຈະເປັນດິບ ອັນນີ້ຈະຊົງໄດ້ເລີຍ.
ອໍ ອັນນີ້ຊົງໄດ້ເລີຍ. ອັນນີ້ເທົ່າໃດເຈົ້າ?
ຕົວນີ້ 400.
ເອີ ເອົາລອງໂຕນ້ອຍໆກໍໄດ້. ອັນນີ້ເປັນຊົງແນວຊາເນາະ.
ເຈົ້າ ແມ່ນລະ.
ໂອ້ ເອົາໂຕນີ້ ແລ້ວກໍຊາ ຊາ
ມີໂຕ 100 ກຣາມກັບ 200 ກຣາມ.
ເອົານ້ອຍໆ ໂດຍ. ນ້ຳເຜິ້ງເທົ່າໃດ? ນ້ຳເຜິ້ງ
650. ຈະເປັນນ້ຳເຜິ້ງດອກກາເຟ.
ໂອ້ ແຕ່ຕຸກໃຫຍ່ເລີຍເນາະ. ເທົ່າໃດນະ?
1 ກິໂລ 650.
ຕຸກໃຫຍ່ເລີຍທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຖ້າມີຕຸກນ້ອຍ ຊິມຢາກລອງ. ນີ້ໄງ ອັນນີ້ກໍເປັນກາເຟດາວ. ເທົ່າໃດອັນນີ້?
200.
ຕົວນັ້ນກັບຕົວນີ້ ເອົາຕົວນີ້ລະກັນ. ຕົວນີ້ປ່ຽນໃຈ. ອັນນີ້ ເອົາອັນນີ້ລອງນະທຸກຄົນ. ເຮີ້ຍ ແລ້ວກໍມີໝາກໄມ້ແບບວ່າ ໃສ່ ຄົນລາວເຮົາ ແລ້ວກໍມີອັນນີ້ອີກ. ໂອ້ ຜ້າຖົງງາມແຮງ. ເອົາ ສະແກນຈ່າຍໄດ້ບໍ່ເຈົ້າ? ຮັບແຕ່ເງິນບາດນະເນາະ ມາຂາຍຢູ່ເມືອງໄທ. <laughs> ແປັບໜຶ່ງນະ. ບູດຄົນລາວເຮົາ ວັນທີ 22 ນີ້ກໍໝົດແລ້ວ ໝົດເວລາແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິເມືອແລ້ວ. ຄືຕາມທີ່ຊິມຖາມແມ່ເຂົາເນາະ ແມ່ເຂົາເປັນຄົນຈັດບູດ ອອກງານແບບນີ້ຕ່າງປະເທດດຸໆຢູ່. ແມ່ລາວວ່າ ໄປຈີນ ໄປຫວຽດນາມມາ ແລ້ວກະມາໄທ ແລ້ວກະສ່ວນຫຼາຍແລ້ວຢູ່ໄທກໍຂາຍດີ ເປັນພວກຜ້າຖົງ ຄົນໄທກໍຊອບໃສ່ຜ້າສິ້ນອະໄລເໝືອນກັບຄົນລາວນະ. ຊິມດີໃຈແບບວ່າ ເອີຍ ເຫັນສິນຄ້າຄົນລາວເຮົາມາຂາຍ ແບບວ່າດີໃຈ ກໍເລີຍຟ້າວມາຍ່າງເບິ່ງກ່ອນທີ່ມັນຈະໝົດເວລາໄປ ເພາະວ່າວັນນີ້ວັນທີ 19 20 21 22 ອີກ 2-3 ວັນ ອີກ 2 ວັນ ວັນນີ້ 21 ใช่ไหม มันก็จะหมดแล้ว.
ข้างๆ คือมันมาก นี่นะ สั่งตำหลวงพระบางไป พ่อค้าบอกว่า อ่านภาษาลาว ลืมๆ แล้ว <laughs> ตำบักหุ่ง <laughs> ตำหลวงพระบางกับตำบักหุ่งบ่คือกันเด้ทุกคน แต่ก็ใส่เส้นบักหุ่งคือกัน คนละรูปแบบ แซ่บๆ <laughs> ຖ້າກ່ອນນະທຸກຄົນ ດຽວເຮົາໄດ້ແລ້ວກໍຊິມານັ່ງກິນ ນັ່ງກິນແລ້ວກໍຊິໄປຍ່າງຕໍ່. ຂະນະນີ້ເປັນເວລາຈັກໂມງແລ້ວເນາະ? ເບິ່ງໂມງກ່ອນ 5 โมงแล้ว พระเจ้า 5 โมงครึ่งแล้วทุกคน แล้วซิมสิกลับกี่โมงเนี่ย ได้แล้วตำหลวงพระบาง ซึ่งกับกาแฟ จะกินหมดไหม โอ้ เหนื่อย เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวนั่ง เดี๋ยวขออนุญาตนั่งกินข้าวก่อนแป๊บ ทุกคน ด้วยความที่เป็นคนลาว <laughs> เมื่อกี้เนี่ย ตอนที่ซิมซื้อกาแฟใช่ไหม แล้วก็บัดทีนี้ เว้าลาวดีกว่า ตอนที่ซื้อกาแฟนะ แล้วอินเทอร์เน็ตนะมันบ่แฮง สแกนไปก็สแกนจ่ายเงินบ่ได้ ก็เลยขอให้เอื้อยลาวผู้ขายนะ ให้ลาวเปิดอันนั้น ฮอตสปอตแชร์เน็ตให้ ลาวก็แชร์ให้ แบบ โอ้ ดีเลย ແບບ ຖ້າເຮົາບໍ່ພໍ້ຄົນລາວນຳກັນ ຄືຊິມບໍ່ມີເງິນໃນກະຖົງເລີຍ ເມືອບ້ານບໍ່ໄດ້ເລີຍ ເພາະວ່າມັນເຂົ້າອິນເຕີເນັດບໍ່ໄດ້ ແລ້ວເງິນໃນໂທລະສັບມັນໝົດແລ້ວ ແລ້ວຊິມກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປເຕີມເງິນຢູ່ໃສ ແຍ່ເລີຍ. ດີທີ່ເອື້ອຍລາວເປີດຮອດສະປອດໃຫ້ ເປີດອິນເຕີເນັດ ແລ້ວຊິມກໍເຂົ້າໄປໃນແອັບ ແລ້ວກໍເຕີມເງິນໃຫ້ຕົວເອງ ບອກເອື້ອຍລາວວ່າ ເຈົ້າຢ່າຟ້າວປິດເນັດຂ້ອຍເດີເອື້ອຍ ແບບຂ້ອຍເຕີມອິນເຕີເນັດຂ້ອຍກ່ອນ ເພາະວ່າມັນໝົດ. ໂຊກດີ ບໍ່ຊັ້ນແລ້ວມື້ນີ້ເຮົາບໍ່ມີເງິນເມືອບ້ານເລີຍ ເງິນໝົດແລ້ວ เงินในโทรศัพท์ก็ไม่มี ความซวยของเรา คิดดูดิ
ถ้าเราจะใช้น้ำเสียงแบบรบเร้า ของบ้าน
ก่อนนะ
ทุกคน จับแล้วจับอีก สอยแล้วสอยอีก
ตอนนี้อยากเข้าห้องน้ำมาก เมื่อกี้ทั้งหิวแล้วก็ทั้งเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปลาแม่เขาก่อนนะ
ของก็ต้องปล่อยดึกๆ ตอนนี้เราปล่อยหมดแล้วครับ เราใส่หมดแล้ว ถ้ามีหน้าที่พิชิตให้ได้อย่างเดียว พิชิตให้ได้อย่างเดียว เป็นระบบวันต่อวัน หมดก็คือเราเลิก เราไม่ใส่ เราไม่เติม เราไม่เท เราไม่
ไปก่อนนะ
นะครับ คือเราเสร็จหมดแล้วครับ นะครับ
งามแฮง งามแฮง
ไม่ต้องไปพะวงกับรางวัลใหญ่
ร่ำรวย ร่ำรวย โชคดี โชคดี บ๊ายบาย
มาด้วยกันพูดเลยก็ได้สักคนละ 20
ไปแล้วทุกคน
เราได้รางวัลใหญ่ของ
แบบว่ามันใกล้จะ 6 โมงแล้ว เข้าห้องน้ำก่อน ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ 6 โมง 5 โมงครึ่ง คือแบบข้างๆ นี่จัดคริสต์มาสอะไรแล้ว ค่าความดังที่ท่านได้ยิน ณ ขณะนี้ 64 เบ <laughs> คืออะไร ระดับ โอเคนะ ตอนนี้เข้าห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าเดินออกไปตรงถนนนี้แล้วเดี๋ยวจะไปโซนอาหาร แต่กินอิ่มแล้ว เราจะไปซื้อน้ำดื่มหวานๆ เสร็จแล้วจะรีบกลับ เพราะว่าซิมจะต้องกลับไปพาหมาไปทำแผลที่โรงพยาบาลนะ หมดไปเท่าไหร่เนาะวันนี้ รองเท้าอีก 400 กาแฟกับชาอีก 550 ป๊าด ซิมว่าน่าจะหมด 1,000 แล้วนะ โอ้ เจ้า เมื่อกี้เขาลื่นล้มอ่ะ นี่ระวังนะฟุตบาทแบบเนี้ย ถ้าเดินไม่ดูสะดุดลื่นล้มหัวฟาดนี่ my god เป็นโศกนาฏกรรมได้เลย พรมแดง นี่ใส่ชุดแบบว่าราตรีแล้วเดินพรมแดงได้เลยนะ อยู่ไหนเนาะ นี่ต้องเดินไปตรงนี้นะ โซนนี้ที่ซิมเห็นเป็นแบบว่าอาหารนะ สวยมาก กลางคืนก็เริ่มสวยแล้วแหละทุกคน เพราะว่ามันจะมีเขาจัดใกล้คริสต์มาสแล้วเนาะ นักร้อง ชิวๆ ไปละ รีบแหละ รีบแหละ รีบแหละ
เงินสด เงินสด มานี่ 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 มา เชิญครับ เชิญครับ
ของไข่เต่าครับ ของไข่เต่า
นี่คืออะไร
คนรับโชคครับ
นี่คืองาน
25 บาท 25 บาท
ใหญ่นะ
ของแท้แท้ดีครับ ของแท้แท้หวาน
แม่ของแท้แท้หวาน
อยากกินมากไม่ลง เขาดูไข่ด้วย
โอ้โห ดีใจ
สนุกสนาน สนุกสนานมากทุกคน
ได้ด้วยนะคะ ใช่แล้วค่ะ เงินทุกบาทของทุกท่านนะคะ มีค่าอย่างแน่นอนค่ะ มันจะไม่สูญเปล่านะคะ
นี่
ข่าวล่าสุดนะคะ
สวย เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารแล้วเราจะกลับ
ใบไหนออกหรอ ใบไหนออก
โอ้ย ตรงนี้ทำไมคนเยอะจัง
ตายแล้ว
เราจะเดินได้ไหม
สนใจไหมคะสาวๆค่ะ สนใจไหม
น้องๆ ได้นำออกมาถือเมื่อกี้ว่าเป็นยังไงคะ
ตรงนี้เราจะเดินไปได้ไหม คนเยอะ โอ้ สมาคมแม่บ้านคนเยอะจัง
สามารถหาซื้อได้ เลือกซื้อได้ในร้านค้าสมาคมแม่บ้านทหารบกนะคะ
สมาคมแม่บ้าน
ภายใน 1 นาทีข้างหน้า 5 4 3 2 1 ใจเย็นๆ หันไปที่ข้าวหอมกันอยู่ อ๋อ น้องกำลังกินน้ำอยู่
คืออะไรอ่ะ
รู้สึกผิดเลย ช่วงนี้ให้เราได้บันทึกภาพน่ารักน่ารักนะกับน้องมาสคอตนะคะ แหม วันนี้เขาเต้นลีลาไม่ธรรมดากันจริงๆ
ถ่ายอะไร ไปเถอะ เดี๋ยวเรารบกวนเขา
ตรงที่ทั้งทีมเขามาในธีมหมอลำด้วยนะคะ
พาเดิน เดี๋ยวพาไปเดินโซนอาหารแป๊บหนึ่ง เพราะว่าซื้อเครื่องดื่ม ดื่มแล้วขึ้น BTS กลับบ้าน โซนอาหารอร่อย 50 เขต ไป เข้าไปก่อน โอ้ย น้ำวุ้นใบเตยอยากกิน โอ้โห 20 บาท น่ากินมาก แต่เราจะกินน้ำวุ้นใบเตยเหรอ โอ้ ช่องนี้เข้าไม่ได้เลย คนเยอะมาก เราไปช่องอื่นก็ได้ เพราะว่าช่องนี้คนเยอะ คนเยอะมาก ทุกคนที่ดูก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ อ้าว อ้าว อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ตอนนี้ซิมนะเติมพลังมาแล้ว เราเข้าห้องน้ำแล้วเราก็กินข้าวแล้วไง เราก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกเหนื่อย ไม่ว่าจะมีคนเยอะหรืออะไร เราก็จะเดินไปได้สบายมาก ไม่เหนื่อยอะไรเลย อยากดื่มน้ำจังเลย มีแต่ข้าว เห็นไหม คนเยอะมากอะ นี่ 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 น้ำแตงโมดีไหม อุ๊ย ฉันไม่ชอบน้ำแตงโมอ่ะ เพราะว่าแตงโมมันมีเมล็ด มันมีเมล็ดแล้วเวลาปั่นแล้วเม็ดมันจะมาด้วยเพื่อนๆ เอ้ย นี่ นี่ เฉาก๊วยเหรอ เฉาก๊วยชาเขียว เฉาก๊วยนมสด เอาเฉาก๊วยนมสดก็ได้ เอาเฉาก๊วยนมสดค่ะ เราจะถ่ายอะไรให้ดูอีกล่ะ เราได้ของกินแล้วเราจะกลับนะ ไม่มีอะไรถ่ายให้ดูแล้ว เราเดินไม่ได้ด้วย หิวน้ำ กินน้ำก่อนนะ เดี๋ยว มาทำคลิปแบบตะลุยกินก็ดีนะ เพราะว่าอาหารไม่ได้แพง เป็นเฉาก๊วยนมสดจริงๆ แบบว่ามีเฉาก๊วยแล้วก็เปิดนมมะลิ แล้วก็เทลงไป